สวัสดีค่ะ ถ่ายไก่มื้อนี้หนาใหญ่ มื้อนี้ Nookao ว่าจะพาพี่น้องมาซ้ำผัก ไว้แต่กินค่ะพี่น้องช่วงหน้าร้อนนะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นใน ซื้อมาแบบสำเร็จค่ะพี่น้อง ตอนแรก Nookao กะว่าจะหว่าน แบบนี้แหละค่ะพี่น้อง แต่ว่าน้องเพิ่นกะก็เลยแนะนำค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยแนะนำให้เอาแบบนี้มาซ้ำปลูกค่ะพี่น้องก็จะได้กินเร็วกว่ากันค่ะก็เกิดเกิดพร้อมค่ะพี่น้อง แต่ว่าก่อนอื่นเราก็จะเด็ดยอดเพิ่นก่อนเนาะพี่น้อง เด็ดยอด ตรงหมองงามตรงนี้นะพี่น้อง ให้เพิ่นได้แตกกิ่งแผ่ใบนะพี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้คือผักอีตู่ของเราค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่า เท่าไหร่นะพี่น้อง Nookao ก็ซื้อมา ซื้อมาไอ้ สามกระถางค่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นใบโหระพาค่ะพี่น้อง นี่ใบโหระพาเฮา เฮาก็จะมาทำการเด็ดค่ะพี่น้อง เด็ดยอดเพิ่นออกจักหน่อย เพิ่นจะได้แตกใบนะพี่น้อง เฮาก็จะเด็ดยอดออกแล้วก็เฮาก็เตรียมซ้ำปลูกค่ะพี่น้อง ใบโหระพาเฮามีสองกระถางค่ะ แล้วอันนี้อัน อันนี้ใบ สะระแหน่ค่ะพี่น้อง ใบสะระแหน่ Nookao เอามากระถางเดียวค่ะ เพราะว่า บ่ค่อยได้เฮ็ดกินค่ะ ส่วนอันนี้เนาะ กินกับเมี่ยงก็สิแซ่บเลยพี่น้อง Nookao ว่า ค่ะพี่น้องเดี๋ยวจั่งใดเฮามารีวิว การซ้ำปลูกผักของเฮาเนาะพี่น้องเนาะปลูกไว้แต่กินค่ะ ส่วนอยู่กระถางนั้นก็จะมีไอ้บักพริกนะพี่น้องบักพริกสองกระถางค่ะ แล้วก็จะเป็นในอ่าสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้องสตรอเบอรี่สองกระถางค่ะพี่น้อง ส่วนสองกระถางนี้เดี๋ยว Nookao จะซ้ำอันนี้ไว้แต่กินค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาเตรียมพร้อมนะคะพี่น้อง ใส่ถุงมือก่อน อากาศโอเคแล้วค่ะพี่น้องก็เลยถือโอกาส เอานั่นเอานี่ออกมาปลูกค่ะพี่น้อง สถานที่เฮาก็ บ่ค่อยมี Nookao ก็เลยเออพอปลูกพอได้กินค่ะพี่น้อง ก็กินผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ อาศัยว่าเวลาห่างที่ได้กินได้เพิ่นปงยอดปงอีหยังเฮาก็จะได้เด็ดเนาะพี่น้องเนาะเด็ดไปใส่แพ็คใส่ถุงไว้แล้วก็แช่แข็งไว้แต่กินช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้อง ค่ะ เดี๋ยวเราปลูกนำกันเลยค่ะพี่น้อง ค่ะเดี๋ยวเรามา ตัดเอากระถางมันออกก่อนเนาะพี่น้อง เราจังจะ เราจังจะเด็ดยอดค่ะพี่น้อง เราจะ เอาผักอีตู่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ น้องสาวว่าปลูกแบบนี้จะเร็วกว่ากันค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ กล่องเขาบอกโอเคเลยพี่น้อง จะเด็ดยอดตรงนี้เพิ่นออกค่ะ ปล่อยมันแตกไหม ให้มันแตกไหมค่ะพี่น้อง กลิ่นหอมหอมผักอีตู่ ฉุนคล้ายๆผักอีตู่บ้านเฮาล่ะค่ะพี่น้อง ตอนนี้เขาก็เด็ดไว้แต่กินเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เขาเอายอดเพิ่นออกค่ะพี่น้อง Nookao ก็มีไอ้ เม็ดเพิ่นอยู่ค่ะพี่น้อง เตรียมซื้อมาปลูกแล้วแต่ว่า น้องว่าแบบนี้ดีกว่า เด็ดนอกนะพี่น้อง ปลูกผักเสร็จ Nookao ว่าจะ ไปหาเก็บไป อันนั้นค่ะพี่น้องหาเก็บไป ผักกูดค่ะพี่น้อง ว่าจะเอามาผัดน้ำมันหอยกินค่ะพี่น้องกับเอามา ถิ่มใส่แกงหน่อไม้เฮาค่ะพี่น้อง ผักกูดที่ไปเก็บมื้อนั้นล่ะค่ะ พอดีอันที่เก็บมานั่นบ่ได้รีวิวให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เบิดแล้วล่ะค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยเอายอดออก ส่วนยอดเฮาก็เก็บไว้ถ้ากินค่ะพี่น้อง ถ้ามึงเฮาสิได้กินบ่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้ามึงนำกันค่ะ นี่ เฮาก็เด็ดเอายอดตอนนี้เฮาก็
ค่ะตอนนี้พี่น้องเด้อ
เด็ดยอดเพิ่นเบิดแล้วค่ะพี่น้อง นั่นจูนั่นก็จะเป็นผักอีตู่อันนี้ก็จะเป็นใบโหระพานะพี่น้องอันนี้ส่วนนี้ก็ เป็นใบผักสะระแหน่ค่ะพี่น้องต้นผักสะระแหน่ค่ะ บ่ฮู้ว่ากระถางเฮาจะครบบ่เนาะพี่น้องแต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกเดี๋ยว จะมาแยกปลูกใหม่ค่ะพี่น้อง นี่ เฮาจะปลูกบักพริกก่อนค่ะพี่น้อง บักพริกมีสองกระถางค่ะอันนั้นก็จะเป็นสตรอเบอรี่นะพี่น้องเนาะ สวนครัวน้อยๆของ Nookao ค่ะพี่น้องเดี๋ยวเฮามานำกันค่ะ เราจะปลูกต้นพริกก่อนค่ะพี่น้อง ปลูกต้นพริกกัน กับ ต้นสตรอเบอรี่ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเอาขี้ดินลงใส่เลยค่ะพี่น้อง คอยดูจะได้กินไหม ตัวแรกเนาะค่ะ ดกๆเด้อ สถานที่เขาหน่อยพี่น้องเขาปลูกเอาแบบนี้นะ อันนี้ลงปลูกผักค่ะพี่น้อง เพื่อมันได้กิน ต้นที่สองค่ะพี่น้อง จะได้กินหรือเปล่าคอยดูนะคะต้นที่สองค่ะ ปลูกห่างปะเนาะ สตรอเบอรี่ มาถามมารอลุ้นกันนะพี่น้องจะได้กินสตรอเบอรี่เฮานี่พี่น้อง กระถางนี้ได้สามกระถางพี่น้อง อะไรกินมาพี่น้องเอ้ย คิดว่าพ่อดอกกระถางเอา ใบโหระพาค่ะ ใส่จากสามสี่ต้นเลยพี่น้อง แต่มึงจะได้กินบ่เฮา เฮารอทำมึงกันค่ะ สิพอบ่ พี่น้อง เอ้ย ตรงนี้เขาก็สิบ่ได้ปลูกดอกเขาก็จะได้ปลูกแต่พริกกับไอ้สตอเบอรี่นี่แหละค่ะพี่น้อง กับใบโหระพาจังหน่อยค่ะ Nookao หุ้นเห็นบ่พี่น้อง <laughs> อยู่ข้างนอก ไปลอยเห็ดค่ะพี่น้อง ไปลอยเห็ดแปลงผัก หน่อยๆเฮาค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปทาย ตอนเฮ็ดบ่ได้ลงคลิปดอกพี่น้อง บ่ได้อัดคลิปค่ะ ต่อไปก็จะผสมขี้ไก่ค่ะพี่น้อง ไอ้ลักเอาขี้ไก่มาให้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาเอาตรงนี้เฮาก็จะปลูกไอ้ <coughs> ปลูกไอ้ ผักอีตู่เฮาค่ะพี่น้อง กับจะหว่าน ผักชีจีนอยู่หม้องนี้ล่ะ พอดีล่ะ เราเฮ็ดแปลงผักค่ะพี่น้อง เพราะว่าตรง สถานที่ตรงกระถาง มันบ่พอค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราผสมขี้ไก่ค่ะพี่น้อง ถุงมือก็บ่มีถุงมือขาด แปลงผักบ่มีพี่น้อง เฮ็ดแปลงน้อยๆเอา แปลงลอยไร่คือพี่ออกมันว่า ไอ้รักน้องสาวเอาขี้ไก่มาให้พี่น้อง Nookao ก็จะผสมจักหน่อยค่ะ ตอนลอกหน้าดินบ่ได้อัดอัดคลิปพี่น้อง เอาขี้ไก่ห้อยค่ะพี่น้อง ใส่บ่หลายดอก มาน้ำไปก่อน ใส่บ่กี่แถวเองพี่น้องสอง ปลูกแล้วล่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่เนาะ อันนี้ก็เป็นต้นบักพริกเขาค่ะพี่น้อง ผักโหระพาเอามาแซมปลูกค่ะพี่น้อง <laughs> สถานที่หน่อยค่ะบ่ฮู้ว่าจะได้กินบ่เนาะพี่น้องนี่ก็สตรอเบอรี่เฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เฮาถามมึงว่าเฮาจะได้กินบ่เนาะ ส่วนกระถางนั้น Nookao ก็เอาดิน ใส่ไว้ค่ะพี่น้อง Nookao ว่าจะไอ้ปลูกไอ้หัวหอมค่ะพี่น้อง แต่ว่าท่านได้ลงค่ะ ว่าจะปลูกหัวหอมไว้แต่กินใบเพิ่นค่ะพี่น้อง ส่วนทั้งพุ่นก็จะเป็นใน ทั้งพุ่นก็จะเป็น อ่าใบผักสะระแหน่กับไอ้ ผักอีตู่เนาะพี่น้องเนาะบ่ฮู้ว่าจะ อ่าสิได้กินบ่เฮาก็ท่าเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง เพราะว่าสถานที่เฮาบ่ค่อยมีค่ะพี่น้องพี่น้องเฮาก็ปลูกผักไว้ถ้ากินเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้องบ่ฮู้ว่าจะ
ค่ะ
อ่าจะได้กินบ่เนาะพี่น้องเนาะเฮาก็ท่าเบิ่งนำกันค่ะพี่น้อง ถ้าได้กินก็ก็ถือว่าดีไปเนาะพี่น้องเนาะสมมุติว่าเพิ่นแพร่เนาะพี่น้องเฮาก็จะได้แพ็คใส่ถุงไว้ แพ็คใส่ถุงไว้ถ้าอ่าแช่แข็งไว้ถ้ากินช่วงหน้าหนาวค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับคนต่างแดนค่ะพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้เฮาก็ลากันเนาะพี่น้องเนาะก่อนจากกัน ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะ ถ้ามักคลิป Nookao ถ้ามักช่อง Nookao เนาะค่ะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Nookao ค่ะ เป็นกำลังใจกันเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ